ถอนเงินเข้าแล้วนะครับ 1-2 นาทีเท่านั้น USDT กับ AI Robot ตัวใหม่ล่าสุดไปดูวิธีทำกันเลยครับผมครับก็กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกที่เคารพรักยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่อง KabTang นะครับผมวันนี้มีแพลตฟอร์มขุดคริปโตนะครับตัวใหม่ล่าสุดมีชื่อว่า Insword AI Robot นะครับผมตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถที่จะเล่นได้บนมือถือขุดคริปโตได้บนมือถือถอนเงินได้ในรูปแบบของเงิน USDT เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนเทคนิคนะครับแล้วก็วิธีการสร้างรายได้กับแพลตฟอร์มตัวนี้แบบง่ายๆเลยนะครับโดยที่เราลงทุนน้อยที่สุดและได้กำไรปันผลมากที่สุดให้เพื่อนสมาชิกได้ดูไปพร้อมกันพร้อมแล้วนะครับเราเข้าไปชมวิธีการสมัครก่อนเลยครับ สำหรับวิธีการสมัครสมาชิกเมื่อเราคลิกลิงก์นะครับใต้วิดีโอของช่อง KabTang แล้วสำหรับสมาชิกที่เริ่มต้นจะขุดเหรียญตัวนี้สมัครง่ายๆเลยนะครับใส่อีเมลตั้งรหัสผ่านทั้ง2ตัวจากนั้นกดลงทะเบียนขั้นตอนมีเท่านี้เองครับสำหรับการสมัครเมื่อเราสมัครเข้ามาแล้วหน้าตา interface นะครับเราจะพบว่าเฮ้ยระบบนี้นะครับให้เงินเราฟรีๆ 8,814 US ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมทีนี้นะครับผมจะบอกเพื่อนสมาชิกว่าเงิน 8,814 เนี่ยมันไม่สามารถถอนได้ อันนี้ผมต้องบอกตรงๆก่อนนะ เงินมันจะมี 2 ส่วนนะครับผม ส่วนแรกก็คือส่วนที่สินทรัพย์รวมตัวนี้เขาจะให้เรามา ส่วนสินทรัพย์ปริมาตรเนี่ยคือเงินที่เราทำการลงทุนลงไปนั่นเองนะครับผม ดังนั้น 8,814 เนี่ยเขาไม่ได้ให้เราแต่เอาไว้ในระบบเฉยๆนะครับผม ทีนี้ครับผมเมื่อเราเข้ามาในระบบแล้วสิ่งที่เราควรจะเรียนรู้อย่างแรกเลยก็คือเรื่องหน้าต่าง interface นะครับ ซึ่ง interface นั้นจะมีหน้าต่างอยู่ทั้งหมด 5 บานนะครับผม ซึ่ง 5 บานนี้ก็จะแบ่งออกนะครับตามแบบว่ามันจะมีอะไรบ้างทีนี้นะครับวิธีการดูง่ายๆผมอยากให้มาอ่านแล้วก็ศึกษาตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผมสำหรับตัวนี้เริ่มต้นทำงานนะครับเราจะต้องลงทุนอยู่ที่ 14 USDT นะครับผม 14 USDT เราจะสามารถเริ่มถอนเงินได้นะครับสำหรับระบบแพลตฟอร์มนี้ต่อไปนะครับมันก็จะมีบอกนะครับในส่วนของรายละเอียดในเรื่องของโบนัสการเชิญเพื่อนนะครับหรือการทำทีมนะครับผมรวมถึงมันก็จะมีบอกในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับในเรื่องของ Telegram WhatsApp นะครับมีการแชร์การโปรโมทจะได้รายได้เพิ่มด้วยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่มีโซเชียลอยู่กับมือและต้องการที่จะแชร์รายได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองทีนี้นะครับตัวนี้ผมจะสอนเบื้องต้นแรกๆก่อนในหน้า interface หน้าแรกนะครับมันก็จะมีบอกในเรื่องของยอดเงินนะครับมันก็จะมีการเติมการถอนข่าวและก็ทีมนะครับผมส่วนใครที่ต้องการจะติดต่อ Telegram นะครับจะมีแอดมินคอยให้บริการอยู่นะครับผมเราก็สามารถคลิกมาที่ Telegram ได้เลยนะครับผมเราคลิกฮัลโหลเข้าไปแล้วเราก็ทักหาในส่วนของ Service นะครับในแพลตฟอร์มเนี่ยจะมีแอดมิน service คอยให้บริการอยู่นะครับอันนี้ก็คือแอดมิน service พอทักไปปุ๊บเขาก็จะตอบเราเป็นภาษาอังกฤษนะครับแนะนำให้เพื่อนสมาชิกใช้ Translate ในการช่วยแปลเนาะ ต่อไปนะครับผมจะมาสอนดูในเรื่องที่2นะครับก็คือในเรื่องของปริมาณนะครับผมทีนี้ปริมาณมีอะไรคำว่าปริมาณนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับนี่คือระบบที่เขาจะบอกเรานะครับในเรื่องของระดับ VIP นะครับก็จะของผมเนี่ยเติมเงินเข้าไปแล้ว14 USDT จะได้เป็น VIP 1นะครับผมแล้วก็รายได้ที่จะได้รับต่อวันนะครับก็จะได้อยู่ที่ 3% นะครับผมตรงนี้ VIP 2นะครับผมมันก็จะเริ่มอยู่ตามนี้ได้เลยนะครับ118 USDT คือจำนวนเงินที่เราจะต้องปลดล็อกนะครับหรือจะเติมมากกว่าก็ได้นะครับถ้าเติมมากกว่าเนี่ยแต่ไม่ถึง rate VIP 3 มันก็ยังคงเป็น VIP 2 อยู่นะครับซึ่งอัตราการจ่ายปันผลของเขาจะให้อยู่ที่ 3% เหมือนกันนะครับผมส่วนเงินกำไรที่เราจะได้นะครับจะอยู่ด้านบนคือบรรทัดแรกนะครับผม ไล่มานะครับ VIP 3 นะครับ แล้วก็ VIP 4 จะมีค่า rate ราคาตามนั้นเลย ซึ่งระบบต่างๆนะครับ ถ้าเราต้องการให้เป็นภาษาไทย เราสามารถมาดูที่ตัวของการแปลภาษาได้นะครับ ซึ่งจะมีภาษาต่างๆนะครับ บอกเราว่าเราต้องการใช้ภาษาอะไรนะครับ ส่วนตัวเราอยู่ประเทศไทย ผมใช้ภาษาไทย ผมก็สามารถติ๊กที่ภาษาไทยเพื่อที่จะสะดวกในการทำงานได้เลยนะ ทีนี้นะครับผมหากเราต้องการจะลงทุนวิธีการเติมเงินนั้นง่ายแสนง่ายเลยนะครับ สกุลเงินที่เราจะใช้นะครับมีทั้งหมด 5 สกุลเลยทีเดียวนะครับ สามารถเลือกสกุลที่ท่านถนัดและสามารถกดเติมเงินได้เลยนะครับผมเมื่อเราเติมเงินแล้วนะครับ เพื่อนสมาชิกจะสามารถซื้อในส่วนของสินค้าได้นะครับ ผมก็มาที่ปริมาตรแล้วเราก็ทำการซื้อได้เลย เมื่อเราทำการซื้อแล้วนะครับ เชิงปริมาตรจะมีบอกไว้นะครับ แล้วก็กำหนด VIP ของเราจะมีบอกไว้นะครับ ผมตรงนี้ จะให้ปันผลกับเราทั้งหมด 90 วันนะครับ ผมสามารถนับถอยหลัง ผมก็จะกดรับปันผลตรงส่วนนี้ เพื่อที่จะรับเงินปันผล แค่เรากดนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง ตรงนี้เงินก็จะเข้าในระบบให้กับเราเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ระบบกำลังสแกน เงินปันผลยอดเข้ามาแล้วครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแคปหน้าจอไว้ปึ๊บ โอเคนะครับ ต่อไปก็ในเรื่องของการถอนเงินนะครับผม เมื่อเรามีรายได้เข้ามาแล้วนะครับ รายได้จะมาขึ้นในส่วนของรายได้รวมตรงนี้นะครับ เราก็มาที่หน้าแรกเหมือนเดิมครับ จากนั้นเราก็มาที่การถอนเงินได้เลย แล้วก็มาที่การถอนเงินปึ๊บ พอถอนเงินนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนสมาชิกจะมีให้เลือกอยู่คือ2 chain TRC 20ครับผมกับ BEP 20นะครับ ทีนี้ผมก็จะเลือกเป็น chain TRC 20ผมก็จะใส่นะครับ 2.1955 USDT นะครับผม ก็ตีเป็นเงินก็ได้ประมาณ 60-70 บาท แล้วก็รหัสความปลอดภัยเราก็ใส่ที่เราตั้งเลย โอเคนะครับ จากนั้นเราก็กดยืนยัน ทีนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อย วิธีการดูนะครับว่าเงินจะเข้าหรือยังนะครับผมเราสามารถมากดที่ขีด3ขีดได้เลยนะครับ เพื่อตรวจสอบจำนวนเงินนะครับ ว่าเงินของเราเข้าหรือยังนะครับ ผมเดี๋ยวผมก็รอในระบบแจ้งเตือนนะครับผมทีนี้ก่อนที่จะไปดูเงินเข้านะครับ เพื่อนสมาชิกผมอยากจะแนะนำจุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือวิธีการเชิญเพื่อนสมาชิก และรับรายได้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ การเชิญเพื่อนสมาชิกสามารถกดที่ลิงก์เชิญและส่งให้เพื่อนสมาชิกของเราได้นะครับ หรือการเชิญจากตัวเลขก็ได้นะครับ การเชิญจากสแกน QR code ก็ได้นะครับ การรับรางวัลการเชิญเพื่อนนั้นจะได้รับรางวัลอยู่ 3 ระดับก็คือระดับ 1 13% นะครับ 2% แล้วก็ 1% ครับผม ทีนี้นะครับจะมาสอนดูในช่องที่3นะครับ ซึ่งช่องที่ 3 นั้นเกี่ยวกับการลงทุนรับปันผลกำไรในระยะยาวๆนะครับ มันก็จะมีอยู่ 7 เฟสนั่นเอง มันก็จะมี robot 1นะครับ robot 2 robot 3 จนถึง robot 7นะครับ ซึ่งการรับปันผลของตัวนี้นะครับ คือเราเติมเงินไป 30 USDT โคจรก็คือเรารอทั้งหมด 5 วันนะครับผมกำไรเราก็จะรับทั้งหมด 27% คือใน 5 วันนี้เราจะได้เงินคืนทั้งต้นและก็ดอกนั่นเองครับผม ถ้าเปิดเป็น robot 2นะครับ งบลงทุนอยู่ที่ 150 USDT จำนวนวงจรอยู่ที่ 15 วัน เราก็จะได้อัตราอยู่ที่ 18% แบบนี้ อันนี้คือวิธีการดูง่ายๆนะครับผมสำหรับ AI Robot ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 มันก็จะมีวิธีการดูคล้ายๆกัน และตอนนี้นะครับเงินก็เข้ามาในบัญชีของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเงิน 2.19 USDT นะครับไม่มีการตัดค่าแก๊สแต่อย่างใดนะครับถือว่าเป็นการถอนเงินที่รวดเร็วพอสมควรเลยนะครับผมประมาณ 1-2 นาทีนะเงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มาถึงตอนนี้แล้วนะครับใครที่รับชมมาจนสุดท้ายแล้วผมต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับที่สนับสนุนในช่อง KabTang เสมอมานะครับหากเพื่อนสมาชิกชื่นชอบและอยากจะลงทุนแอปพลิเคชันตัวนี้สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอของเราได้นะครับแต่ถ้าหากท่านมองดูแล้วว่าท่านยังไม่อยากเล่นตัวนี้ท่านก็รอแพลตฟอร์มต่อไปก็ได้นะครับอย่าลืมนะครับคอมเมนต์บอกผมใต้วิดีโอรู้สึกยังไงกับวิดีโอที่ท่านเห็นหากเห็นว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์แรงๆฝากกระทืบไลค์ให้ผมสักนิดนึงแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับผมสวัสดีครับ